สวัสดีครับ เซนเซแป๊ะ วิทูลสุขกิจบูลจาก Beyondtraining นะครับ ไม่แน่ใจว่าพวกเราเคยมีปัญหาเหล่านี้บ้างหรือไม่นะครับหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่เราต้องการสื่อสารนะครับ เรามักจะเป็นคนที่สื่อสารแล้วแบบว่า พูดอะไรไม่ค่อยตรงประเด็น หัวหน้าก็จะบอกว่าไม่เข้าใจนะครับ อนุมัติยากเหลือเกินแก้เอกสารแล้วแก้เอกสารอีกก็ยังไม่ผ่านเสียที หรือเคยเจอคนที่พูดไม่รู้เรื่องไหมครับ แบบที่เขาพูดนานมากเลยพูดยาวพูดย้วย พูดต้องเป็น สิบ นาที ยี่สิบ นาที แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตกลงเขาอยากจะบอกอะไรนะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับคือเราเคยเจอประเภทเอกสารที่ว่าเห็นแล้วแบบไม่อยากจะอ่านบ้างเลยไหมครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับจะหมดไปถ้าเกิดเราได้มาเรียนรู้กันในหลักสูตรที่ชื่อว่า Master of One Page Summary หรือว่ากระดาษหนึ่งใบเข้าใจประเด็นนั่นเองนะครับ เป็นหลักสูตรที่ดีมากๆนะครับ เราบรรยายมาแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รุ่นโดยประมาณนะครับ ส่งมอบความรู้ให้คนไปแล้วเนี่ยกว่า แปดสิบ บริษัท หกพัน เจ็ดพัน คนที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้นะครับ และผมก็มีโอกาสได้ไปแบ่งปันคร่าวๆให้กับชาว บี เจ ซี แล้วก็ชาว Big-C ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นหลักสูตรที่ช่วยให้เราเนี่ยทำเวลาได้ดีขึ้นในการทำเอกสารนะครับ อนุมัติง่ายขึ้นนะครับ เป็นคนที่พูดรู้เรื่องขึ้นสั้นกระชับเข้าใจง่าย แล้วก็เป็นคนที่ทำเอกสารน่าอ่านนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าพลาดนะครับกับหลักสูตรที่ชื่อว่ากระดาษหนึ่งใบเข้าใจประเด็น แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ
เซนเซได้มาทำ training กับเราที่นี่ภูมิใจมากนะคะเราเนี้ยแล้ววันนี้มันทำให้เราได้สรุปง่ายขึ้นทำงานได้ชัดเจนขึ้นมีทิศทางมากขึ้นไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะฟังเซนเซพร้อมๆกันนะคะ